โอเค ชิ้นแรกนะครับ เป็น ไมดาส อันนี้อะไร อันนี้หูแหลก หูแหลก นี่เป็นหูแหลกไมดาสนะครับ น็อตยังอยู่ คู่มือ Quick Setup แล้วก็ คู่มือ Launcher Box อันนี้กล่องไม้นะครับ ยู เอ ดี นะครับ Apollo Twin X Duo Heritage Edition by Getting Start ยังสวยอยู่เลย นะฮะ ไม่มีรอย ใดๆทั้งนั้นนะครับ เป็นล็อตล่าสุดนะครับ ถ้าไม่ได้เขียนตัวคอไว้ติดตรงนี้จะเป็น ล็อตล่าสุด อะแดปเตอร์นะครับ ก็ ตัวขนาดไม่ใหญ่มาก ตามนี้